บรรยากาศนี่ เย็นสุดๆนะครับ ประมาณ 14 องศาตอนเช้าสุดเลย 16 มาสายนิดนึง ก็ตอนบ่ายๆก็ 20 กว่า นะตอนบ่ายๆก็จะร้อน นะครับเป็นช่วงที่ บรรยากาศ ถือว่าหนาวมากหนาวจนมือ เป็นสีแดงๆนะมือจะ แข็งเลยนะครับน้ำก็เย็น ตกเย็นมาก็จะเริ่มหนาวอีกครั้งนึง ถ้าไม่มีแดดก็จะรู้สึกเย็นขึ้นนะครับ อุณหภูมิลดลง ทำให้บรรยากาศนี่ก็ ถือว่า บรรยากาศดีนะแต่หนาวไปหน่อย แต่ไม่ค่อยมีลมนะดีอย่างนี้ไม่ค่อยมีลมไม่ค่อยมีพายุแล้วก็ไม่มีฝนนะครับ ช่วงสมัยเมื่อก่อน สมัยที่มา ก็จะมีฝนด้วย แล้วก็มีลมพายุ ลมจะหมุน แต่เดือนมกราเนี่ยไม่มีลมเลยนะครับ แต่หนาวมาก เย็น เย็นสุดๆนะครับ ตอนนี้เรากำลังอาบป่า แล้วก็นั่งภาวนานะครับเพื่อที่จะให้ป่านี้ช่วยบำบัดเรา ทำให้เรา มันเป็นสมดุลของธรรมชาตินะครับกับสมดุลชีวิตมนุษย์เนี่ย เมื่อก่อนนี่ต้องย้อนไปว่าน่าจะอยู่ในป่านะอยู่ในป่าในเขาเหมือน สัตว์ลำเนาทั่วไปแล้วก็ปลูกบ้านอยู่ในป่า ล้อมรอบด้วยป่านะครับ แต่เมื่อมนุษย์เกิดการมีสังคมมากขึ้นนะครับมนุษย์มีสังคมมนุษย์ก็ย้ายถิ่นไปอยู่รวมกันไปหาจุดที่ ผู้คนพลุ่งพล่านนะครับ ทำให้เกิดบ้านเป็นหมู่บ้าน ที่เราเห็นในปัจจุบันกันเป็นหมู่บ้านจัดสรร เป็นหมู่บ้านนี่นี่นั่นก็จะมีผู้นำสร้างกฎกติการ่วมกันขึ้นมา ทำให้เกิดการอยู่ร่วมกันในสังคมนะครับ ทีนี้ก็จะสามารถ มีห้างสรรพสินค้าก็สามารถจับจ่ายใช้สอยได้ในการสัญจรเดินทางสะดวกสบาย นะทำให้ผู้คนใช้ชีวิตได้ ง่ายมากขึ้น นะครับแต่ถ้าย้อนไปดูบริบทสมัยก่อนก็จะเห็นได้ว่ามนุษย์เรานี่ก็จะ ใช้ชีวิตแบบ เศรษฐกิจพอเพียงนะ เหมือนที่ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ท่านได้ เคยกล่าวหรือตรัสไว้นะ ก็เศรษฐกิจพอเพียงก็คือ ปลูกผักปลูกหญ้าหรือว่าทำอะไรที่มันพอเพียงอยู่ไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไป อยู่แบบนั้นนะครับ แต่ถ้าย้อนบริบทสมัยก่อนก็ตื่นเช้ามาก็ ทำงานทำเขาเรียกอะไร วิถีชีวิตของชุมชน อาจจะทำสวนทำไร่ทำนานะครับ แล้วก็หาของกินของป่ามา อยู่หากินนะครับ ก็เป็นวิถีชีวิตของคน แถวชนบท เศรษฐกิจพอเพียง ถ้าย้อนออกไปก็ เหล่ามนุษย์ก็น่าจะเกิดในที่ป่าที่เขาแบบนี้แหละมั้งครับ แต่เมื่อบ้านเมืองเจริญขึ้นมีภาษีต้องจ่ายมากขึ้นนะครับ ก็ทำให้ ผู้คนนั้น มีคนกลางมาดำเนินการในการ จัดสรรทุกอย่าง มาไล่ตั้งแต่รัฐมนตรีนะครับ ลงมาจนถึง ชาวบ้านตาดำๆประชากรเนาะจำนวนประชากรจำนวน วัตถุดิบจำนวน งบประมาณต่างๆปัจจัยต่างๆทำให้ผู้คน เกิด อะไรที่อยู่ตรงกลางนะครับก็แลกเปลี่ยนกัน เมื่อก่อนถ้าไม่มีเงินก็น่าจะเอาของแลกกัน นะครับเอาของนำของสิ่งของมาแลกกัน เป็นวัฒนธรรมแต่ทุกวันนี้ต้อง ขายนำเงินมาซื้อจับจ่าย เป็นเงินเนี่ยเป็นตัวกลาง ในการดำเนินชีวิตเป็นการสื่อสาร ก็น่าจะประมาณนี้นะครับนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับธรรมะเลยไปเกี่ยวกับ ชีวิตโดยตรง ของทุกคนที่ได้สัมผัสบรรยากาศ ในป่า ก็ที่แรกก็ว่าจะพูดธรรมะนะ ว่าเรามาทำอะไร ที่นี่ยังไงนะแต่ดูๆแล้วเวลาก็อาจจะไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่แต่ ก็ดูแล้วกันว่า ใช้ช่วงเวลาไหนช่วงเวลาพักเบรกหรือว่ายังไง นะเดี๋ยวจะ สำรวจบรรยากาศแล้วก็เก็บไปฝากทุกท่านนะ ว่าตรงไหนจุดไหน บรรยากาศดี ก็น่าจะ พอประมาณนี้ก่อนวันนี้